เรื่องสั้นเรื่องใครบางคนที่รออยู่ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อบางออน ฉันอยากจะเล่าเรื่องราวของฉันให้ทุกคนฟังค่ะ และอาจจะเป็นข้อคิดให้ทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดเหมือนเช่นเคย ทุกครั้งในวันอาทิตย์ ฉันจะพาลูกสาวของฉันชื่อว่าน้ำอบไปจ่ายซื้อของที่ตลาดแสนสุข เป็นบรรยากาศท้องฟ้าสดใส ลมพัด แสงแดดสีทองอ่อนๆ ยามเช้าผู้คนพลุกพล่านเสียงโหวกเวกจากแม่ค้าในตลาด เป็นภาพที่ฉันกับน้ำอบเคยชินในทุกสัปดาห์ น้ำอบเป็นเด็กผู้หญิงในวัยเจ็ดขวบ รูปร่างโตกว่าเด็กในวัยเดียวกัน ผมยาวปะบ่าหน้ากลม ผิวขาวมีรอยลักยิ้มที่แก้ม ในตาแจ่มใสเหมือนฉันเลยค่ะ ส่วนสามีของฉันก็ได้จากฉันไปตั้งแต่น้ำอบยังเล็กอยู่เลย ฉันเลยต้องทำหน้าที่แม่และหน้าที่พ่อไปพร้อมๆกัน เพื่อที่จะให้น้ำอบให้ได้ความรักมากที่สุดค่ะ น้ำอบชอบซื้อหมูปิ้งร้านลุงจ่อยเป็นประจำ อ้าวน้ำอบ วันนี้ไม่ไปโรงเรียนหรือลูก ลุงจ่อยถาม วันนี้เป็นวันหยุดนะจ๊ะลุงจ่อย ฉันก็ตอบกลับไปด้วยความที่ลุงจ่อยอายุมากแล้ว อาจจะมีอาการหลงลืมลืมลืมอยู่บ้าง ฉันก็ได้สั่งหมูปิ้งอกไม้ข้าวเหนียวสองออแยกเป็นสองชุดเหมือนเดิม และฉันก็ฝากน้ำอบไว้กับลุงจ่อย เพราะจะไปซื้อของที่เซเว่น ฝากดูด้วยนะลุงจ่อย ไม่ต้องห่วงนะบางออน เดี๋ยวฉันดูให้ ระหว่างที่น้ำอบรอฉัน น้ำอบก็เดินถือหมูปิ้งไปที่ตู้ไปรษณีย์ แต่ถุงใหญ่เกินกว่าที่จะยัดใส่ลงไปได้ ซึ่งเป็นจังหวะที่ฉันเห็นพอดี และได้วิ่งเข้าไปถามลูกว่า น้ำอบ นั่นจะทำอะไรล่ะลูก เอาหมูปิ้งไปใส่ในตู้ไปรษณีย์ทำไม น้ำอบบอกว่าจะส่งให้คุณย่ากิน เพราะน้ำอบไม่ได้กลับไปหาคุณย่านานแล้ว ทำให้ฉันคิดถึงคุณย่ามาก และบางออนบอกว่า น้ำอบ เดี๋ยววันนี้เราไปหาคุณย่ากันนะ น้ำอบได้ยินอย่างนี้ก็ดีใจมาก ระหว่างทางกลับรถ ฉันพูดในใจว่า เรานี่แย่จริงๆเลยนะ นานแล้วที่เราไม่ได้ไปหาแม่เลย เรามัวแต่ทำงานจนไม่มีเวลาไปเยี่ยมท่าน แม่คะหนูคิดถึงแม่ค่ะ ช่วงวันหยุดนี้นะคะ ใครที่จะไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าหรือว่าจะเดินทางกลับบ้านกัน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่ค่ะ ถ้าชอบเมือง Lovely Sakura ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ